สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกรชัยนะครับ ผมกรชัยอยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับ หรือว่าอยู่ในเพจ บ้านไคเซนโฮม บ้านสวยโซนชลบุรีนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านเดี่ยวพนัสนิคมนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวทรงปัญญานะครับ สไตล์มินิมอลนะครับ สวยๆนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันนะครับว่า ทำอะไรกันบ้างนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เสียงหลังสามนะครับ ตัด เศษนะครับ กระเบื้องนะครับ เพื่อที่จะมุงครอบนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม ก็วิววิวนะครับ วิวทิวทัศน์ดีนะครับ เป็นน้ำเอเป็น ทุ่งนานะครับ หลังนี้ก็ เดี๋ยวลงสีนะครับ ลงสี เดี๋ยวจะให้เก็บสีนะครับ แล้วก็ ทำเก็บสีนะครับ ตามมุมต่างๆ เดี๋ยวให้ช่างอลูมิเนียมเข้ามาวัดนะครับ แล้วก็ตัดอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บบัวนะครับ บ้านเดี่ยวพนัสนิคมนะครับ เป็นสไตล์มินิมอลนะครับ เริ่มสวยเลยนะครับ สีเริ่มสวยแล้ว อ่ะ ช่างเด็ดเดี๋ยวตัดอันนี้ติดได้เลยไหมครับระแนง
ครับเดี๋ยวผมเชื่อมประตูเสร็จเดี๋ยวผมยิง
มัน มันต้องมีกาวไอ้
กาวตะปูมีอยู่รอดนึง
มีใช่ไหมพออยู่ไหม
ครับพอครับ
โอเคครับ ถ้าไม่พอบอกนะครับ
ผมเชื่อมประตูก็
เป็นสีขาวนะครับ สวยเลยครับ บ้านมินิมอล สวยเลย สวยเลย ด้านในก็ปูกระเบื้องนะครับ น่าจะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ กระเบื้องกระเบื้องพื้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลายกระเบื้องกันนะครับ เป็นลายไม้นะครับ ก็สไตล์มินิมอลนะครับ ลายไม้ด้านในก็ นะครับ มี ประตูทรงโค้งด้วยนะครับ ฝ้าหลุมนะครับ ฝ้าหลุมซ่อนไฟ กระเบื้องสวยเลยครับ เดี๋ยวให้ช่างอลูมิเนียมมาวัด ส่วนล่างอ่าหลังสามนะครับ ที่เราเราให้ขึ้นหลังสามก่อน ก็ตัดเศษนะครับ ตัดเศษเพื่อจะ มุงครอบนะครับ แต่ ไอตัวนั้นหมดนะครับ เดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มครับ ตัวซีไลน์ ซีไลน์ต้องสั่งเพิ่ม ก็ให้ช่างตัดเศษไว้ก่อน แล้วก็มามุงครอบวันหลังนะครับ ซีไลน์แล้วก็ขากานะครับ ขากาหรือไอตัวยึดนะครับ ตัวยึด ยึด ยึดฝาครอบ ช่างตัดกันละ และด้านล่างก็ กระเบื้อง อ่าด้านล่างก็ก่ออิฐแดงนะครับ เราใช้อิฐแดงทั้งหลังนะครับ มุงอิฐแดงทั้งหลังเลย ด้านในก็ ก่ออิฐแดงกันนะครับ ช่างก่ออิฐแดงกัน ตัดด้านบนนะครับ ตัดเศษแผ่น <coughs> เรามีถนนคอนกรีต หน้าโครงการกว้างๆเลยนะครับ ช่าง ทำประตูแล้ว ช่างทำประตูปิดนะครับ ประตูเลื่อนปิด ใส่ล้อประตูเลื่อนปิดนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจบ้านโซน พนัสนิคมนะครับ หาบ้านอยู่ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ที่ YouTube นี่ก็ได้ครับ หรือว่าที่เพจบ้านไคเซนโฮมบ้านสวยโซนชลบุรีก็ได้นะครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง หก สอง สอง สี่ นะครับ ผมกรชัยนะครับ ยินดีรับสายนะครับ เดี๋ยวดูอีกมุมนึงครับ ครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับหลังนี้ มี C Channel สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ตามมาติดๆนะครับ มาดูกันได้นะครับ บ้านเดี่ยวพนัสนิคมนะครับ มาชมกันได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ผมกรชัยนะครับ จากช่องกรชัยสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ